บอสณวัฒน์และแพรรี่ไพวัลย์รวมตัวแหกพ่อค้าและแม่ค้าออนไลน์นักบุญ เดือดทุกนาทีที่ได้ถกกันในรายการโหนกระแสวันนี้จริงๆ หลังจากที่หนุ่มกรรชัยได้เชิญแพรรี่ไพวัลย์และณวัฒน์อิสรไกรศีลมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับการค้าขายของออนไลน์ ซึ่งมีช่วงตอนหนึ่งณวัฒน์ได้พูดขึ้นว่า ประเด็นการทำธุรกิจลักษณะนี้ว่า เป็นปัญหาเรื้อรังที่เกิดขึ้นในสังคม คนในสังคมถึงเวลาที่ต้องมาตระหนักว่าพ่อค้าแม่ค้าบางประเภททำคอนเทนต์สร้างชื่อเสียงอะไรต่างๆแบบนี้ ขณะที่แพรรี่ก็ได้ให้ความเห็นว่า คนบางคนพ่อค้าแม่ค้าหลายคนชอบทำแบบนี้ คือเอาเงินที่ได้มาแบบเทาๆไปทำบุญ ไปช่วยเหลือคน ถ้าเป็นธุรกิจผิดกฎหมายเขาก็จะเรียกว่าฟอกเงิน แต่ลักษณะนี้คือการฟอกบุญ คือฟอกตัวเองให้ดูดี คนก็แห่ไปชื่นชมชื่นชอบสิ่งเหล่านี้ คนในประเทศเราต้องตระหนักได้แล้ว ถ้าเขาเป็นคนมีใจบุญสุนทานจริง เขาต้องใจบุญ มีน้ำใจ ช่วยเหลือเกื้อกูลกับลูกค้าเขาเองก่อน ไม่ใช่ไปสร้างบ้านให้คนอื่น แม้แต่ลูกค้ายังถูกเอารัดเอาเปรียบ เขาจะใจบุญสุนทานจริงไหมแบบนี้ ซึ่งก็ไม่อยากให้เคสลักษณะนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีก เพราะเรื่องแบบนี้ในสถานการณ์ปกติ เราออกมาเตือนกันไม่ได้ ถ้าออกมาเตือนก็คงจะโดนคนด่าว่าเขาทำความดี ไปด่าเขาทำไม แต่ถึงเวลาก็มาเกิดปัญหาแบบนี้ แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ตนไม่อยากจะชี้ว่าเป็นใคร แต่ไปสร้างบ้านให้คนที่ไม่รู้จักกัน ก็ต้องถามว่าเขาจะทำฟรีๆหรอ เขาจะทำโดยไม่หวังผลได้อย่างไร เหมือนที่พี่หนุ่มกรรชัยบอกว่าของฟรีไม่มีในโลก ก็ต้องถามว่าสิ่งที่เขาให้เรามา เขาจะเอาอะไรจากเราไปแลกเปลี่ยน นี่คือสิ่งที่คนที่อยู่ดีๆก็โผล่มามีชื่อเสียง ดังขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัว เจอกันมานัดต่อนัด ถึงเวลาเขาจะมาถอนทุนจากเรา เอาเราไปขายของ ไปทำอะไรต่างๆ ก็น้ำท่วมปากแล้ว เพราะรับเงินรับทองเขามาเยอะ อีกทั้ง ณวัฒน์นั้นก็ยังได้พูดถึงประเด็นเดือดในโลกโซเชียล กรณีของผู้กันและแมงปอ ที่มีบางส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ หลังแม่ตั๊กได้เชิญน้องทั้งสองคนไปไลฟ์ขายทอง ขายแหวนทอง สามร้อยแปดสิบแปด บาท ซึ่งณวัฒน์ก็บอกว่าผู้เสียหายเคสนี้เขาไม่ค่อยอยากจะเอาเรื่อง เพราะความเสียหายมันเล็กน้อย อยากให้ผู้เสียหายถ้าเห็นใจเด็กทั้งสองคน ด้านแมงปอก็ได้มีการโฟนอินเข้ามาในรายการบอกว่าตัดสินใจว่าจะไม่รับบ้านที่แม่ตั๊กบอกว่าจะสร้างมาให้ เพราะมองว่าเฉพาะเรื่องของตัวแม่ตั๊กเองก็น่าจะลำบากอยู่แล้ว และมองว่าตนกับผู้กันก็มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้ว ก็เลยคิดว่าค่อยๆเก็บ ค่อยๆสร้างกันเองดีกว่า ไม่รับบ้านจากเขาดีกว่า ส่วนเรื่องวันที่ไลฟ์ขายของ เขาบอกว่าเป็นโปรโมชั่นของร้านทอง จะมีโพยแปะไว้ให้เราอ่าน ว่าราคาเดิมเท่าไหร่ วันนี้ขายกี่บาท โดยงานนี้แรกเริ่ม ซ้อฝันเป็นคนติดต่อแม่ตั๊กไปว่า ขอให้ผู้กันกับแมงปอไปไลฟ์ขายของในไลฟ์แม่ตั๊กได้ไหม ซึ่งตอนที่ไปก็ไม่รู้ว่าจะต้องขายสินค้าอะไรบ้าง ไปรู้หน้างาน ซึ่งก็มีทองที่เป็นประเด็นด้วย ณวัฒน์ยังได้เปิดอีกประเด็นว่า อีกหนึ่งหน่วยงานที่ควรที่จะต้องเข้ามาตรวจสอบเคสแม่ตั๊กก็คือ สรรพากร เพราะจากรายงานการเงินของเขา ห้า ปี กำไร สิบสี่ ล้าน แล้วเขาเอาเงินที่ไหนมาซื้อรถหรูเยอะแยะมากมายขนาดนี้ แล้วนาฬิกาหรูแต่ละเรือน เรือนเป็นล้านล้าน เขาเอาเงินมาจากไหน ตัวเขาเองก็ไม่ได้ร่ำรวยสมบัติมาจากไหน เพราะฉะนั้นมันต้องไปตรวจสอบว่ารายงานการเงินมันผิดปกติไหม แล้วการที่เขาทำธุรกิจออกหน้าอะไรต่างๆ แต่กลับไม่มีชื่ออยู่ในบริษัทเลย มันไม่แปลกหรือ มันมีความไม่ชอบมาพากลอะไรหรือไม่ ก็ขอสะกิดไปถึงสรรพากรว่ามันน่าจะไปตรวจสอบเคสนี้ด้วย ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ